ติดตามช่องผมด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้เผาข้าวหลามนะคะ โหกระบอกใหญ่มาก ตายแล้วจะสุกไหมเนี่ย ฮะจะสุกไหม กระบอกใหญ่มากอะ จ๋า
ทาเสื้อทาโปงทาแป้งขึ้น
โอ้โหแม่ กระบอกเท่ายักษ์เลย ดูข้าวหลามกระบอกใหญ่มาก วันนี้จะได้กินไหม
บอกก่อน
<laughs> ไม่เคยเห็นข้าวหลามกระบอกใหญ่ขนาดนี้ อันนี้คุณยายกินหมากนะคะ
บอกแจ็ค
วันนี้ไม่ไปขายของค่ะหยุด4 วันค่ะ
เผาข้าวหลาม
เผาข้าวหลามนะคะ
ยายกินหมากเผาข้าวหลาม ยายกินหมากสองคนเผาข้าวหลาม บอกกับยักษ์บอกนิดนึงโลนึงอะกระบอกนึง โล
แล้ว
นิดนึงกระบอกนึง
ก็ดูก็ลืมอ่ะ
โอ้โหดูดิร้อนว่ะ เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
โอ้เด็กก็สุก
ฮะ
ใจเย็น
กี่นาทีอะ
โอ้ยนาน
เหรอ
เอาข้าวหลามมาใจเย็น
ต้องใจเย็นๆใช่ไหม
ใจร้อนไม่ได้
จะร้อนไม่ได้
เดี๋ยวไหม้หมด
เดี๋ยวไหม้หมดทำไมอะ
ไฟแรงก็ไหม้
ตรงนี้มันไม่มีไฟเลยแล้วมันจะสุกไหมเนี่ย
เดี๋ยวให้มันนั่นก่อน
เหรอ
ให้ชายมันนั่งก่อน
ให้ไฟมันนั่นดีเดี๋ยวแล้วก็ใหญ่ ฟืนเราเยอะไม่ต้องกลัว
มาแพงกับแล้ว
โอ้โหฟืนเยอะเลย
ฟืนเยอะ
มากิน
ฟืนเยอะฟืนไปกระตักกระตัก
มาช่วยมาลูก มานั่งนี้ เดี๋ยวยายฝาก
ก็บอกใหญ่มากอ่ะโหแม่ก็บอก ไม้ไผ่มาจากไหนก็บอกสุดยอด
เดี๋ยวยายกินได้หน่อย
แต่ไฟร้อนมากเลย
ก็ยุงมันกัดนะ โอ้ผมค่ะ ยุงตัวใหญ่กัดนะ ไปมัน มันกินไว้ กินได้หม้อเลยนะหกอะไรเงี้ย
ต้องนั่งเฝ้าตลอดเวลาใช่ไหมเนี่ย
มันนั่งเฝ้าเอง ไม่เฝ้ามันก็
เป่าร้อน ไม่ไปขายของไม่เป็นไร
คนเราเยอะมันก็กลัว
แต่ยายนั่นไปหายเขา เอา
นี่ค่ะโอ้โห กว่าจะเป่าได้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะกระบอกหนึ่ง ยายก็บอกว่าอันนี้เป็นไม้ไผ่ป่านะคะ ไม่ใช่ไผ่เลี้ยงมันจะหอมมากค่ะ
หอม
เนี่ยค่ะ ไม้มันจะหอมอะค่ะ ถ้าไม้เลี้ยง ไม้ไผ่เลี้ยงมันจะไม่หอมนะคะ ทำเองกินเองอะจุกใหญ่ๆนะคะ โอ้โห
นี่เหลืองอร่ามครับท่านผู้ชม ทำเองนะคะ
ทำเองนะคะ
มะพร้าว นี่ค่ะ
แต่มันหอมจริงๆอะเนาะ
หอม
หอมมากอะ ดู เนื้อ มันกินให้ดูหน่อยนะคะ
มือเปื้อน
เอาเพื่อนยังก็ไม่ต้องกินนะคะ
มือเปื้อนค่ะ อร่อยมากเอามาทำเองค่ะอร่อยมาก